สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนสภานักเรียน Gen Z ร่วมมือกับมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อเรื่อง โทษ สภาพจิตใจและร่างกายของผู้ใช้สารเสพติดค่ะ
โดยโทษจะมีดังนี้นะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ของผู้เสพที่มีต่อครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยลดลงนะคะ แล้วก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยลดลงไปเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะมี ประวัติการก่ออาชญากรรม เวลาจะไปทำงานหรือว่าไปเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ จะไปได้ยากมากเลยค่ะ แล้วก็จะ อาจถูกจำคุกแล้วก็ปรับเงินด้วยนะคะ จะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนมากๆเลยค่ะ
สภาพร่างกายของผู้ใช้สารเสพติดนะคะหนึ่งเลยก็น้ำหนักจะลดหรือเพิ่มอย่างรวดเร็วนะคะ ผิวพรรณเสื่อมโทรม 3. ปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆ เช่นโรคหัวใจ ตับ ปอดนะคะ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อมากเลยทีเดียวค่ะ
สภาพจิตใจมีความวิตกกังวล อารมณ์แปรปรวน นอนไม่หลับ แยกตัวออกจากสังคม
พวกเราขอขอบคุณค่ะ